ทิดยันเคยเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่ากับพ่อตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มรุ่นกระทงเรียนรู้ฝึกฝนวิชาอาคมและการใช้อาวุธต่างๆจากพ่อจนช่ำชองช่วงหลังๆที่เข้าไปนั่งห้างกับพ่อก็จะเป็นคนที่ใช้อาวุธปืนยิงสัตว์ป่าตามที่ต้องการจะมีพ่อคอยให้คำแนะนำปรึกษาอยู่ใกล้ๆตลอดเวลาจนผ่านไปหลายปีพ่อก็มีความแก่ชรามากขึ้นสุดท้ายแล้วก็เลยปล่อยให้ทิดยันเข้าไปหาล่าสัตว์เพียงลำพังได้โดยไม่ต้องห่วงหรือว่ากลัวว่าจะมีภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับลูกชายอีกต่อไปตัวทิดยันก็ใช้อาชีพการล่าสัตว์หาเลี้ยงพ่อกับแม่มาหลายปีก็ยังไม่มีครอบมีครัวจนอายุปาเข้าไปยี่สิบหกปีเข้าไปแล้วแม้แต่หญิงสาวที่เป็นที่หมายปองก็ยังไม่มีเหมือนกับชายหนุ่มทั่วๆไปแม้ว่าสาวชาวเขาชาวป่าด้วยกันจะมีที่หน้าตาสะสวยหลายคนแต่ก็ยังไม่เป็นที่ถูกใจของทิดยันแม้แต่คนเดียวจนเพื่อนๆรุ่นเดียวกันมีครอบครัวมีลูกกันคนละคนสองคนแล้วแต่ว่าเรื่องนั้นมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของทิดยันเหมือนว่าขาดอะไรบางอย่างไปแม้แต่น้อยยังคงใช้ชีวิตชายโสดอยู่แต่กับผืนป่าไม่ได้ไปข้องแวะอะไรกับใครอีกทิดยันถือคติตามที่พ่อแม่ได้สอนเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีมาจนได้แม้จะเข้าไปใช้ชีวิตล่าสัตว์อยู่ในผืนป่ามาแล้วหลายปีแต่ก็ไม่เคยมีประสบพบเจอกับเรื่องราวและร้ายอาถรรพ์ใดๆทั้งสิ้นส่วนเรื่องของสัตว์ป่าดุร้ายนั้นเจอมาแล้วหลายครั้งหลายหนกับพ่อและตนเองไม่ว่าจะเป็นเสือช้างป่าหรือกระทิงป่าที่มีความดุร้ายแต่ว่าสัตว์ใหญ่พวกนั้นไม่ได้เป็นจุดมุ่งหมายที่ทิดยันจะไปล่าพ่อได้สอนเอาไว้ว่าให้ล่าเอาเฉพาะสัตว์ที่กินเนื้อหนังและชิ้นส่วนของมันพอได้ประทังชีวิตได้เท่านั้นก็เลยถือได้ว่าเป็นพรานหนุ่มที่นอกจากจะมีฝีมือดีแล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณและปฏิบัติตามข้อห้ามต่างๆที่พรานรุ่นต่อรุ่นสืบต่อต่อกันมาเป็นอย่างดีผืนป่าใกล้กับหมู่บ้านไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายๆใดๆเกิดขึ้นมาในช่วงสมัยของทิดยันแต่ว่ารุ่นก่อนหน้านั้นซึ่งเป็นรุ่นปู่รุ่นทวดเคยมีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าเสือสมิงอาถรรพ์ผีป่าผีภัยที่เคยอาละวาดสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านและพรานที่เข้าไปหาล่าสัตว์แต่สุดท้ายแล้วก็ถูกพรานในสมัยนั้นที่ล้วนแล้วแต่ก็มีวิชาอาคมแก่กล้าจัดการจนหมดไปสิ้นซากไม่เหลือแม้ว่าอาถรรพ์ต่างๆจะสูญหายไปนานมากแล้วแต่ว่าวิชาอาคมที่สืบทอดต่อๆกันมารุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังคงสั่งสอนสืบทอดต่อๆกันมาไม่ขาดสายโดยเฉพาะกับพ่อของทิดยันที่ได้รับการสืบทอดมาจากปู่และทวดจนตกมาถึงรุ่นของทิดยันแม้จะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ได้ทดลองแต่ก็ไม่เคยว่างเว้นที่จะฝึกฝนเพิ่มพูนพลังจิตเพื่อให้วิชาอาคมที่สืบทอดมามีความเข้มขลังเพิ่มมากขึ้นเวลานั้นได้ข่าวว่าได้มีพระธุดงค์ชรารูปหนึ่งเข้ามาปักกฎบำเพ็ญเพียรภาวนา โดยที่มีหญิงสาวเคียงข้างมาด้วยซึ่งชาวบ้านต่างก็ลงความเห็นกันว่าดูจากลักษณะท่าทางแล้วน่าจะเป็นลูกสาวของพระธุดงค์รูปนั้นแต่ก็ไม่เห็นพระธุดงค์รูปนั้นออกมารับบิณฑบาตจากชาวบ้านแต่อย่างใดแต่เมื่อรู้ว่าพระธุดงค์รูปนั้นเข้าไปปักกฎอยู่บริเวณไหนก็จะไม่มีพรานหรือว่าชาวบ้านเข้าไปรบกวนเด็ดขาดจะได้ไม่เป็นการรบกวนซึ่งกันและกันซึ่งตัวชาวบ้านและพรานป่าแถวนั้นก็ไม่มีความจำเป็นที่จะไปพูดคุยสนทนาธรรมอะไรกับพระธุดงค์เพราะไม่ได้นับถือพุทธศาสนามาแต่เดิมอยู่แล้วจะมีบ้างที่ก็เคยใส่บาตรให้กับพระตามธรรมเนียมที่เคยเห็นชาวเมืองปฏิบัติและสืบทอดต่อๆกันมาเท่านั้นทิดยันเองก็ไม่ได้สนใจที่จะไปพบปะพูดคุยอะไรกับพระธุดงค์เพียงแค่รับรู้ว่ามีพระธุดงค์ปักกฎอยู่บริเวณไหนก็จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเหมือนกับชาวบ้านและพรานคนอื่นๆช่วงสายๆของวันต่อมาหลังจากที่ผู้เป็นแม่จัดเตรียมข้าวห่อใส่ย่ามทิดยันก็สะพายปืนสะพายย่ามเดินดิ่งเข้าป่าไปในทันทีเหมือนทุกๆครั้งที่เคยทำมาขณะที่สาวเท้าเข้าไปในป่าก็ได้พบเจอกับพรานที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากผืนป่าด้วยความตกใจเมื่อตั้งสติได้จึงได้ถามไถ่พอได้รู้ความว่ามีพรานที่ไปด้วยกันถูกเสือฆ่าตายอยู่ในป่าส่วนตนนั้นหนีรอดกลับมาได้เพราะไม่ยอมลงจากนั่งห้างรอจนถึงรุ่งสางจึงได้รีบปีนและวิ่งกลับมาที่หวาดกลัวก็คือกระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรไอ้เสือลายพาดกรตัวนั้นได้แม้จะเป็นกระสุนอาคมของพรานผู้นั้นก็ตามและก่อนหน้าที่จะมีเสือลายพาดกรปรากฏตัวก็ได้เห็นว่ามีหญิงสาวไปเดินผ่านไปผ่านมาให้เห็นก่อนซึ่งพรานทั้งคู่นั้นยังไม่เคยพบเห็นพระธุดงค์กับหญิงสาวที่ชาวบ้านบอกก็เลยยังไม่รู้ว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่และมีความเกี่ยวข้องอะไรกับไอ้ลายพาดกรนั่นหรือเปล่าเมื่อได้ฟังความจากพรานที่รอดตายกลับมาก็ปล่อยให้พรานผู้นั้นรีบกลับเข้าไปในหมู่บ้านส่วนตัวของทิดยันก็ยังคงเดินดิ่งเข้าผืนป่าไปตามทิศทางที่พรานผู้นั้นได้บอกเอาไว้ว่าเพื่อนนั้นถูกเสือฆ่าตายอยู่ในป่าบริเวณไหนทิดยันเองก็ต้องการที่จะพิสูจน์ให้รู้ว่าไอ้ลายพาดกรที่ยิงไม่เข้านั้นมันอาจจะเป็นเสือสมิงตามที่เคยได้ยินมาจากปู่จากพ่อที่เคยเล่าให้ฟังมาก่อนลำพังเสือป่าธรรมดาไม่มีทางที่เนื้อหนังของมันจะทนทานต่อกระสุนปืนได้ยิ่งเป็นกระสุนที่ลงอาคมด้วยแล้วไม่ต้องบอกเดินเท้าเข้าป่าลึกไปสายตาก็สอดส่องไปทั่วหาร่องรอยเผื่อว่าจะพบกับร่างของพรานที่ถูกเสือฆ่าตายและลากไปกินว่ามันอยู่บริเวณไหนสุดท้ายก็เจอร่องรอยเลือดที่ลากไปเป็นทางแอบย่องตามร่องรอยที่พบเจอไปเกือบห้าร้อยเมตรถึงได้ไปพบร่างของพรานที่ถูกเสือฆ่าตายและถูกกัดฉีกกินเนื้อหนังหายไปบางส่วนโดยเฉพาะเครื่องในถูกควักหายไปทั้งหมดและเนื้อสะโพกด้านขวาถูกกัดฉีกหายไปทั้งแถบนั่นก็ตอกย้ำได้ว่าเป็นฝีมือการกระทำของเสือจริงๆแต่เวลานั้นไม่พบเจอแม้แต่เงาของมันทิดยันรู้ดีว่ามันจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่อของมันอีกแน่ไม่ช่วงเย็นก็ช่วงดึกคืนนี้จึงได้เปลี่ยนความตั้งใจที่จะเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่า รีบหาที่มัดห้างขึ้นบริเวณใกล้ๆกับร่างของพรานที่ตายหากว่ามีโอกาสก็จะได้จัดการกับเสือสมิงตัวนี้ซะเลยช่วงที่จัดการมัดนั่งห้างเสร็จสรรพนั้นเป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆซึ่งหากกะเวลาแล้วเสือมันคงจะไม่มาเวลานั้นทิดยันก็เลยใช้เวลาพักผ่อนงีบหลับไปบนนั่งห้างนั่นเองรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเอากระช่วงค่ำแล้วมองลงไปยังเห็นร่างของพรานที่ตายนอนนิ่งอยู่ที่เดิมจึงได้ล้วงเอาข้าวห่อที่แม่ได้ห่อใส่ย่ามเอาไว้ให้ออกมานั่งกินจนอิ่มหนำขณะที่กำลังจะดื่มน้ำจากกระบอกไม้ไผ่ที่เตรียมมาจู่ๆก็ได้ยินเสียงสวดของพระดังแว่วเข้ามาใกล้ๆซึ่งทิดยันนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าเป็นบทสวดบทใดแน่เพราะทั้งชีวิตตั้งแต่เติบโตมาเรียนรู้แต่บทสวดวิชาอาคมของตนเองที่พ่อได้สอนให้เท่านั้นไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นนอกจากคิดว่าพระธุดงค์ท่านมาปักกลดอยู่แถวๆนี้ทำไมถึงไม่ถูกเสือฆ่าตายทิดยันได้แต่คิดแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะคงจะไม่สามารถที่จะลงจากนั่งห้างไปพิสูจน์ได้ว่าอะไรเป็นอะไรเพียงแต่รอเวลาให้เสือสมิงอย่างที่คิดเอาไว้มันย้อนกลับมากินเหยื่อของมันเท่านั้นจะได้จัดการเสียตรงนี้นั่งเฝ้ารอให้เสือสมิงโผล่มากินเหยื่อตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึงดึกดื่นก็ยังไม่มีวี่แววว่ามันจะโผล่เข้ามาให้เห็นในขณะที่เสียงพระสวดก็ยังดังเรื่อยมาไม่มีหยุดตั้งแต่ช่วงหัวค่ำมาจนช่วงดึกทิดยันเริ่มรู้สึกแปลกใจว่าบทสวดอะไรถึงได้ยืดยาวเนิ่นนานถึงเพียงนั้นเพราะพระป่าส่วนใหญ่ที่เคยเห็นจะใช้เวลานั่งบำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างสงบนิ่งเสียมากกว่าที่จะมานั่งสวดมนต์เสียงดังลั่นป่าแบบนั้นแถมว่าบริเวณนี้มันยังมีเสืออยู่ด้วยหรือว่าพระธุดงค์รูปนี้กับหญิงสาวนั่นน่าจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับเสือสมิงอย่างที่พรานผู้ที่รอดตายไปสงสัยก็เป็นได้ทิดยันได้ล้วงเอากระสุนอาคมของตนที่ทั้งพ่อและตนเองได้เคยปลุกเสกเอาไว้ออกมาบริกรรมคาถาอาคมเป่าพ่นทับลงไปอีกเพื่อเพิ่มความเข้มขลังจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดตามมาได้พรานที่รอดตายไปก็ยังบอกว่ากระสุนอาคมยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเสือนั่นได้คิดว่ามันต้องเป็นเสือสมิงที่เกิดจากผู้ที่มีวิชาอาคมแก่กล้าไม่ใช่เสือป่าทั่วๆไปแน่และก็เริ่มสงสัยพระธุดงค์รูปนี้มากขึ้นแม้จะไม่เคยเห็นและพบเจอหน้ากันมาก่อนทิดยันทำได้เพียงแค่รอเวลาให้เสือมันโผล่ออกมากินเหยื่อให้เห็นเท่านั้นช่วงเวลาประมาณเกือบตีห้าสุดท้ายแล้วเวลาที่รอคอยก็มาถึงมีบางอย่างเดินดิ่งตรงเข้ามาที่ร่างของพรานที่นอนตายอยู่บนพื้นซึ่งร่างที่ปรากฏตัวคือร่างของหญิงสาวตรงออกมาจากบริเวณทิศทางเดียวกับที่มีเสียงพระสวดที่เงียบหายไปแล้วตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณตีสามคาดว่าระยะที่พระธุดงค์ปรากฏอยู่น่าจะอยู่ห่างจากนั่งห้างของทิดยันประมาณสักสามร้อยเมตรเห็นจะได้หญิงสาวที่ปรากฏร่างเดินตรงออกมาจากบริเวณนั้นจึงเข้าใจได้ว่าเป็นหญิงสาวที่มากับพระธุดงค์เฒ่ารูปนั้นตามที่ได้ยินมาจากชาวบ้านและที่ยิ่งแน่ใจมากไปกว่านั้นว่าหญิงสาวผู้นั้นเป็นเสือสมิงก็คือขณะที่เดินดิ่งตรงมาใกล้จะถึงร่างของพรานที่ตายอยู่บนพื้น จู่ๆร่างของหญิงสาวผู้นั้นก็ก้มลงคลานสี่เท้าร่างกลับเปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดก่อนในทันทีเล่นทำเอาทิดยันถึงกับสะดุ้งเนื่องจากว่าเมื่อตอนที่เห็นหน้าของหญิงสาวชัดๆไม่ทันที่จะคิดถึงเรื่องว่าหญิงสาวผู้นั้นจะเป็นเสือสมิงแต่กลับจ้องหน้าของหญิงสาวด้วยความฉงนงงงวยกับความสะสวยของหญิงสาวนางนั้นเพราะตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นความสะสวยของหญิงสาวประดุจดังดอกไม้แลกแย้มในผืนป่าแบบนั้นมาก่อนซึ่งผิดกับสาวชาวป่าทั่วๆไปตามประสาของคนที่ยังเป็นหนุ่มแน่นและโสดอย่างทิดยันแต่เมื่อสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้านั่นคือร่างของหญิงสาวได้กลับกลายไปเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วนั่นมันก็คือเสือสมิงดีๆนี่เองได้สติถึงได้ยกปืนของตนเองส่องลงไปที่ร่างของเสือสมิงที่กำลังกัดแทะกินร่างของพรานที่ตายอยู่เสียงปืนระเบิดโตมขึ้นกระสุนอาคมกระพุ่งตรงดิ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของเสือสมิงสาวที่กำลังก้มกัดฉีกกินเนื้อหนังของเหยื่ออยู่ร่างของนางเสือสมิงถึงกับฟุบลงไปที่พื้นสายตาทะลึ่งมองขึ้นมาเห็นทิดยันนั่งอยู่บนนั่งห้างพอดิบพอดีเลือดแดงฉานอาบใบหน้าด้วยความตกใจเสือสมิงสาวลุกพรวดพลาดกระโจนวิ่งหนีย้อนกลับไปทางเดิมทำเอาทิดยันต้องรีบสะพายย่ามและปืนปีนลงจากนั่งห้างกระโดดตบลงไปที่พื้นเพื่อที่จะตามร่างที่โชกเลือดของเสือสมิงสาวไปเพราะว่าช่วงเวลานั้นฟ้าใกล้สางเต็มทนแล้วรีบวิ่งตามไปห่างๆด้วยความระมัดระวังเพราะกลัวว่ามันจะดักซุ่มอยู่ระหว่างทางแม้กระสุนอาคมจะฝังเข้าไปในหัวแต่มันกลับไม่ได้ทำให้เสือสมิงสาวนั่นตายในทันทีและอาจจะเพิ่มความดุร้ายมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมออกจากจุดที่ทิดยันนั่งห้างอยู่ไปราวๆสามร้อยกว่าเมตรถึงไปเจอกับกลดของพระธุดงค์ที่ได้ปักอยู่กลางป่าโดยมีร่างของเสือสมิงสาวนอนหมอบอยู่ที่หน้ากลดด้วยในที่นั้นก็ยังเห็นร่างของพระธุดงค์เฒ่าเอามือลูบที่หัวของเสือสมิงสาวที่นอนหมอบอยู่สังเกตดูว่าเสือสมิงสาวผู้นั้นคงจะกระโจนวิ่งกลับมาสิ้นใจตายต่อหน้าพระธุดงค์รูปนั้นเป็นแน่เท่าที่สังเกตเห็นร่างของนางเสือสมิงสาวครึ่งบนนั้นเป็นหญิงสาวส่วนครึ่งล่างยังเป็นเสืออยู่ทิดยันเดินดิ่งตรงไปหาร่างของพระธุดงค์เฒ่าด้วยความระมัดระวังเพราะเกรงว่าพระธุดงค์เฒ่าผู้นี้นอกจากจะเป็นพระธุดงค์แล้วก็ยังมีวิชาอาคมเข้มขลังไม่เช่นนั้นคงไม่สามารถที่จะทำให้หญิงสาวนางนี้เป็นเสือสมิงได้เมื่อพระธุดงค์เฒ่าเห็นทิดยันเดินดิ่งตรงเข้าไปก็ไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรแถมยังยิ้มรับด้วยใบหน้าที่เมตตาพร้อมกับพูดเชื้อเชิญให้พรานหนุ่มเดินดิ่งเข้าไปหาสังเกตดูกิริยาท่าทางของพระธุดงค์เฒ่าทำให้ทิดยันนั้นยังไม่แน่ใจว่าพระธุดงค์เฒ่ารูปนี้จะมาไม้ไหนกันแน่จึงได้ถือปืนยืนอยู่ห่างๆแบบนั้นพระธุดงค์เฒ่าถึงได้เริ่มเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นให้ฟัง ว่าหญิงสาวนางนั้นก็คือลูกสาวของตนเอง ซึ่งในสมัยก่อนนั้นตนเองยังไม่ได้บวชเป็นพระ แต่เป็นชาวบ้านธรรมดาที่ชอบศึกษาวิชาอาคมต่างๆ จนได้วิชาต่างๆแปลกๆมาจากอาจารย์หลายที่ ก็เลยนำมาทดลองและปลุกเสกของบางอย่างขึ้นมา จนลูกสาวเผลอไปแตะต้องเข้า และเข้าตัวกลายเป็นเสือสมิงมาจนถึงปัจจุบันนี้ โดยที่ไม่มีทางแก้ ด้วยความเสียใจ ตนจึงได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าจะขอบวชเป็นพระตลอดชีวิต และหาวิธีการที่จะรักษาแก้อาถรรพ์ให้กับลูกสาวของตนเองให้ได้ หลังจากที่ออกบวชแล้วก็ได้ออกธุดงค์ไปตามผืนป่าทั่วไป เพื่อไม่ต้องการที่จะพาลูกสาวเข้าไปในเมือง สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถที่จะล้างอาถรรพ์ให้กับลูกสาวได้ แม้จะใช้บทสวดภาวนาพร่ำบ่นทุกค่ำคืนก็ตาม แต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายแล้ว ลูกสาวกลับต้องมาถูกฆ่าตาย อยู่ที่ป่าแห่งนี้จนได้ ก็คิดว่าคงจะหมดสิ้นเวรกรรมของลูกสาวเอง เมื่อเห็นว่าพรานหนุ่มตามไป ถึงได้รู้ว่าเป็นฝีมือของพรานหนุ่มที่ยิงลูกสาวของตนเองตาย แต่ก็ไม่ได้คิดแค้นเคืองอะไร หลังจากที่ฟังเรื่องราวต่างๆ จากปากของพระธุดงค์เฒ่าจบแล้ว พรานหนุ่มถึงได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมด ทั้งสองได้นั่งพูดคุยสนทนากัน อยู่พักใหญ่ๆหลังจากที่ฝังร่างของหญิงสาวครึ่งเสือสมิงเรียบร้อยแล้ว พระธุดงค์เฒ่าท่านถึงได้เก็บอัฐบริขาร เดินดิ่งเข้าป่าไปหาที่บำเพ็ญเพียรภาวนาแห่งใหม่ เพราะไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงอยู่ด้านหลังแล้ว ส่วนทิดยันหลังจากที่แยกกับพระธุดงค์เฒ่าก็ได้เดินดิ่งกลับเข้าหมู่บ้านทันที โดยไม่ได้สนใจที่จะล่าสัตว์ติดไม้ติดมือกลับไป ก่อนเข้าไปถึงหมู่บ้าน ก็ได้ไปเจอหน้ากับหญิงสาวชาวป่านางหนึ่ง ซึ่งหน้าตาละไม้คล้ายกับหญิงสาวเสือสมิง ที่ทำให้ตนถึงกับงงงวยในความสะสวย ก็เกิดความชอบพอหญิงสาวชาวป่านางนั้นเข้า ทั้งสองถึงได้เริ่มทำความรู้จักกันนับแต่นั้น และติดต่อแวะเวียนไปหากันเรื่อยมา จนในที่สุดก็ได้ครองคู่ เป็นผัวเป็นเมียกันในปีต่อมานั่นเอง นับว่าบุตรเพวาสนาบางอย่าง มันก็มาในช่วงเวลาที่ไม่คาดคิดว่ามันจะมาเสียด้วยซ้ำ